โคตรแบบเอ้ย
แบงค์ฟักโตน
เฮ้ยครับนี่อยู่กับทีมงานปลูกนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะพามาหาหน่อในป่านะครับ
เราจะมาหาอาหารป่ากันนะฮะ
เอามีดมา หาหน่อแบบนี้สุกนะครับนี่ไม่เจอหน่อนะครับทุกคน
โอ้ดินจีเน่าโอ้
มีคนมีคน
เจ้าหน่อ เน่า แม่น
แม่นก็
บอกมาแล้ว
นะ
หมอมันเจ้าไหน
ผมมีผมบ่แม่นบ่แม่น ไม่ใช่หน่อนะครับไป เดี๋ยวเราจะไปข้างบนนั่นต่อนะครับ
ไหนก็ขอกินคนเดียว
ไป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 
เราเราตัดภาพไปที่ข้างบนกันเลยนะ
ไป ครับทุกคนครับตอนนี้เราเจอผลไม้ป่าครับทุกคน นี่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  ผลไม้ป่าที่เราไม่คิดว่าเราจะเจอนะครับทุกคน
นี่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 
เป็นลิ้นจี่ป่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเด็ดก่อนนะครับ
เด็ด
ได้แล้วนะ
มันคืออะไรครับท่าน
นี่เป็น
มันคืออะไรครับ
นี่คือผลไม้ป่านะครับผม
ไหนครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ก็จะเป็นรอยหนูกินนะครับผม แต่ว่าอันนี้จะเป็นรอยคนกินนะครับผม
ทำไมใบมันกับกกมันไม่เหมือนกันนะครับ
มันมันเป็นลิ้นจี่ป่าครับมันเลยไม่เหมือนกัน
อ๋อ จริงไหมท่าน
มันมันแปรมันแปรมันมันกลายพันธุ์นะครับ
ดูเนื้อหน่อยฮะ ดูเนื้อหน่อย
เซียนเซียนโคนะครับ
นี่ครับ
เนื้อ
ก็ได้ชิมไปแล้ว
อืม
เซียนโคครับ
โคตรอร่อยเลย
เซียนโคว่ายังไงครับ
โคตรอร่อยเลยครับ เดี๋ยวจะไปหาหน่อข้างบนนะครับผมไป
ผมว่ามันไม่คือผมต้อง เดินไป
อะไรฮะ
นี่นะครับทุกคนเราก็เจอผลไม้ป่านะครับเขาเรียกว่ามังนอตนะครับอ้าวหล่น นี่ก็เราสามารถแกะกินได้เลยนะเนี่ย เราเจอในป่าอุ้ยอันนี้มันยังไม่สุก อันนี้น่าจะสุกอันนี้มันหล่นแล้วนะครับทุกคน
อันนี้มัน
ผมได้ใส่น้ำหวานก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้ว
กินไม่ค่อยอร่อยนะครับเพราะว่าอันนี้มัน
ป้า
เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่า
ยังไม่สุกจริงครับ เดี๋ยวเราจะไปหาน้ำในไม้ไผ่ครับผมไปเลยไปเลย
โอ้ไม้ตันนะครับผมไม่ใช่แล้ว อันครับ
ไปแล้วครับไปต่อแล้วครับ
เสบียงเขาไม่อย่างเดียวนี่
ไปอีกทีก็จิมืดอ่ะ
นี่หรอ ห้อนแท้ๆหรอวะ
ถ้าเราไม่หิวพวกผมก็ทำราคา
ข้าศึกมาข้างล่างนู้นแล้ว
ดูมังนอด เอสกวนกินหนู
โอ้กินไปเรื่อย
มังนอดดินี่
อยากสาย
โอ้อือฮัน
ไป
เกือบเกือบ
ว่าบุมีนอเลยวะ กำไรบุมี
พูดอย่างเดียว
เราต้องกลับไปไปหาเก็บผักกูดนะอาหารป่านี่วันนี้นี่ ไม่เต็มใจให้เราโอ้ย
เข้าไป
เขาไม่ได้จ่าย
เกือบ รีบเดินขึ้นมาครับ เราไปกันเถอะ
ไป
พอแล้วนะ นี่ครับทุกคนเราเจอหน่อแล้วเป็นหน่อตานะครับที่เราสามารถหาได้ตามตาพวกนี้นะครับ แต่ตอนนี้เราเจอสองอันเดี๋ยวเราจะหาอีกนะครับผม
อันนั้นครับได้ครับ
อันนั้นยาวเกินครับ นี่เดี๋ยวเราจะใส่ถุงไว้ครับ ระเบียงมีอะไรบ้างเนี่ย อุ้ยมีมะม่วงมีมะม่วง
เหล้าขาวครับทุกคน
น่าใช่ อ๋อ
<laughs>
อู้กะ ไปไหนล่ะ ก็ไม่ละก็ เราจบแหลนโดฝาตัวข้าอยู่เนาะ ไป ถ้าจะบุมีอย่างแล้ว
ไปต่อกันครับ
ไปต่อไปต่อ
จะเก็บไว้น้ำมือแม่ เราใกล้จะ เราใกล้จะเจอวัดแล้วครับ
แล้วก็จะเจอจุด
ขึ้นไปประมาณอีกสี่ร้อยเมตรครับ ตามมาครับทุกคน
นี่ทุกคนอันนี้เราก็เจอรังนกยุคสมัยดึกดำบรรพ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับ
เนี่ย
ทุกคนเคย ทุกคนเคยจวบไหมครับนี่มันเป็นหมาก
เนี่ย เมื่อก่อนซาตานมันมาโหนแน่ไหม
แหลนลงไปแล้ว ถ้าแบนลงแล้วมันจะ
เห็นปะ ดูมันมัดเชือกที่กับนู่นนะ
เฮ้ยทุกคนเคยเห็นหมากอันนี้ไหมครับ ที่แบนลงแล้วมันจะหมุน
บางกงไม้ฟางเห่ากงไม้ฟางคุณคนละอย่างเลย
เออ
ปุยเกี้ยวปุยเกี้ยวบ้านไอ้ฟางเห่า
อุดมสมบูรณ์แต่ว่า
ฟางเห่าเลย ไปป่านี่ก็ อ๋อนี่เรา อ่ะถ่ายให้นี่ โอ้
ไปฮะไปฮะ
เอาละเดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วนะ
ไอ้กว่า
บอกยิงเป็นประคานจริงจังเดียว ถ้าเกิดทุกวัน
นี่ก็จะเป็นเครืออะไรไม่รู้นะฮะนี่ ก็ไม่ควรจะฟันนะครับ
เราเจอลิงนะ
ก็มีคนเขาโพดผมว่าไป
เดี๋ยวกูจะรอผีโอ้ไม่ใช่
เขามาพูดโพดเลย
ที่นะครับ ตอนนี้ท้องเสียฮะ เออพระมาขุด
คุณแม่มึงเชิงเมียบ้า
รอยฝีมือมนุษย์แน่นอนเลยนะ
นี่ก็เป็นอะไรไม่รู้นะฮะ
อันนี้มึงโยนไปมึงมุน
อันนั้นนะครับจะเป็นหลุมอะไรก็ไม่รู้นะครับ รู้ยังวะ
หัวหน้ามาไป
ตา ดอกเบิ้งตามกกไม้แม่เพื่อนแล่นมาโยนเฮงนะ
ไหนบ่ฟังคุณไหนบ่
ไอ้แม่มยัง
ได้แล้ว
ไอ้กระยอนมึงละ
คอเหยอะ กับมันโอวัลติน
เออมาเติมพลังดู ถอนที่แบบนี้
กันเนาะ
ไอ้กวาน
โลอยู่พักผ่อนครับ
วันว่างๆ
วันวุ่นวุ่น